เช้าวันที่ 3 นะคะ ตอนนี้เราเดินทางจากจิวไจ้โกวกำลังไปที่ หวงหลงเพื่อจะไปอีกอุทยานหนึ่งนะคะ วันนี้แดดดีมาก ซึ่งต่างจากเมื่อวานอย่างชัดเจนนะให้ดูบรรยากาศข้างหน้า ทางก็วิวเวอร์หลับไม่ลง
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
น่ารักมาก อยู่ที่จิวจ้ายวัลเล่นะคะ ซึ่งอยู่จากสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 3,536 เมตร สูงอยู่เหมือนกันนะ อากาศบางๆ
เดินเร็ว
ข้อดีของการที่เหมารถนะก็คือ อยากลงตรงไหนก็ได้ลง
สายตา แดดแรงชิบหาย อ้าวติดเตียงข้างหลัง
อีแม่ค้าก็อยู่ มึงก็สวยเกิน
泰语马
มา
怎么说？
มา นี่คือจามารี ของแท้
须知，自觉遵守其乘客须知内容规定，保证自身和
ตอนนี้เราถึงหวงหลงแล้วนะคะ หวงหลงนะเราเลือกที่จะไป
做好乘坐
ด้วยวิธีการขึ้นและลงกระเช้าเพราะว่าเวลาเราน้อยมาก มีเวลาประมาณ3 ชั่วโมง
按顺序排队进出站台、
ค่ากระเช้านะคะ
乘坐和上下车。
ขาขึ้น120 หยวนขาลง80 หยวน ก็ตีกลมมา1,000พอดี แต่ไม่งั้นเราก็ต้องเดินขึ้น 6
安全听从索道工作人员指挥。
ลง 4 ชั่วโมง แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีคน
您将乘坐的是通过调速器吊箱式索道。
เพราะเขาขึ้นไปหมดแล้ว ผมได้ก่อนนี่ก็10 หยวน
乘客在工作人员引导下，有秩序地按吊箱定员进入吊箱坐好，车门会自动关闭。
เพราะยังไม่กินอะไรกันเลย เรานั่งกระเช้ากันนะคะ ส่วนใหญ่เมื่อกี้นะเห็นมีคนไปต่อแถวไหมคะ
อ่าฮะ
อันนั้นนะมันเหมือนจะเป็นรถไฟฟ้ามันจะถูกกว่ามันแค่40 หยวน200
ใส่ใจไป
ได้จ่ายไป
นาน
แก้ปัญหาด้วยเงิน
แต่มันนาน
ก็เดี๋ยวขึ้นไปมีจ่ายค่าเข้าอุทยาน 20 หยวน
โอเค
ขาลงอีก 40 ขาลงอีก
ไม่น่าจ่ายคนเดียวแล้วกัน แล้วเดี๋ยว
80 หยวน 1,200
ทำไมลงมีค่าจ่ายค่าลงเดียว
ไม่กระเช้านี่แค่ขาขึ้น
อ๋อยังไม่จ่ายค่าลงแล้วขาลงแล้วรถกลับเนี่ย
ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่เขาบอกให้แนะนำโรปเวย์อ่านจับเวลาว่ากี่นาที ตอนนี้ 11:59
ตอนนี้จะบอก59 ก็ไม่ยาวนะ
พอขึ้นมาก็มาซื้อตั๋วตรงนี้อีก 20 หยวนนะคะ ตั๋วไม่เอาเหรอ
要身份证吗？
โอเค
要身份证吗？
ได้ละ
买票要身份证。
Yeah. ถึงจุดเช็คอินแรกแล้วนะคะหวงหลง ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตรงนู้นนะ เหมือนไม่รู้ปกติมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าเราต้องเดินลงไป
เหมือนเขื่อนเลยอะ
เดินลงไปดูกัน
หน้าน้ำเป็น
นี่คือแผนที่นะคะ ที่เราจะไปดูหวงหลงกัน ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนู้น เห็นไหม เดินเดินอย่างเดียวเลยเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ คือเหนื่อยมาก อากาศมันบางมาก ตอนนี้สูงแน่กับ 3,900 นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อยู่ตรงนู้น สวยมาก ตอนนี้เราลงจากไอ้ตรง multicolor ข้างบนนะคะ ที่มันเป็นหวงหลงด้านบน เราตัดสินใจว่าไม่นั่งกระเช้า แล้วก็เดี๋ยวเดินลงข้างล่างกัน ซึ่งดูแล้วประมาณเกือบ 4 กิโลนะคะ ประมาณ 3,900 เมตร ซึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง แต่คิดว่าถ้าเราเดินน่าจะไม่ถึง ลงมาประมาณ1 กิโล นี่แล้ววิวมันเวอร์มากจริงๆในนี้มันก็เป็นเหมือนข้างบนเมื่อตะกี้นะคะ ทางเดินไม่ยากนะ เดินลงมันไม่เหนื่อยมาก ถ้ามาช่วงนี้นะคะน้ำมันแห้งหมดเลยยังเป็นหิมะอยู่เลย ไปเดินลงกันต่อ เป็นน้ำตกนะคะที่ไหลมาจากด้านบนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นหิมะหมดเลยเพราะเมื่อวานนะอากาศเย็นมาก แข็งหมดเลยทุกคน ค่ะเดินต่อ ลงมาข้างล่างก็มาเจออีกบ่อนะคะบ่อนี้คนจะน้อยกว่าเพราะว่าต้องเดินหรือขึ้นเนาะไม่ใช่นั่งกระเช้า เก่งมากค่ะนี่เราเดินมาถึงแล้ว อันนี้ก็ มาคนละทางค่ะมานะคะ
นี่เอารู้แล้วเนี่ยกิน มาถ่ายไว้
อ๋อถ่ายไปแล้วจากข้างบน อันนี้แผนที่นะเผื่อใครจะเดินมาตั้งแต่แรก
เนี่ยกระเช้าขึ้นไปแล้วเป็นนู่นนู่น
เพราะตอนแรก
您已偏航，已为您重新规划路线，请沿当前道路向北出发。
เก่งมาก จริงๆ นี่ถ้าใครเดินมาป้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ชื่อว่าทางชิวๆ ไม่จ้ะเราต้องเดินไปตรงนู้นจ้ะ ข่าวร้อนๆจ้า
เอาอย่างนะ
เปิดสิจ้า โอ้ หวานเจี๊ยบ มื้อที่สุกที่สุด ถึงแล้วสถานีจางเจียงกวงนะคะ ลงรถมาแล้วค่ะกลับสู่เฉิงตูแห่งความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรากำลังไปหาร้านข้าวกินกัน กินก่อนเข้าโรงแรม สาวในเมืองกลับเข้ามาแล้วค่ะ
สาวสาวเลย
ย่างเมืองจีน คนละ350มือของเวอร์มาก มีหมูมีเนื้อมีไก่มีตับมี รวมหมดแล้วทุกอย่าง เอา นี่ เฮ้ยนี่มีเนื้อแกะด้วยพี่ มีสตรอเบอรี่ด้วย มีเบียร์ด้วยมีเนื้อด้วยพี่โอ มีกุ้ง
มาตักแล้ว เรื่องอะไรเดียว
นี่เนื้อตรงนี้เนื้อหมดเลยเนี่ยแต่ไม่รู้เนื้อ
ในหมู
ไม่รู้พี่ Google Translate เลย เขาบอกว่าเป็นร้านอันดับหนึ่งในเฉิงตูนี่มีผักให้ด้วย แล้วก็มี เครื่องดื่ม ที่มันมีภาษาจีนเขียนอยู่เปิด Google Translate หา
น่าจะมีรูปเนาะ
กินปิ้งย่างเราถึงแล้วค่ะ Local Tea Hostel ติดรถไฟฟ้าเลยทุกคนถึงแล้วค่ะห้องพัก เป็นโฮสเทลนะคะ คืนละพันต้นๆ มีที่นอนสามเตียง นี่